เปลี่ยนคำขอบคุณระยะสั้นให้เป็นความทรงจำประทับใจระยะยาว หลาย ๆ ครั้งนะที่เราปิดจบคลาสใช่ไหมเราก็ยังมีแบบให้คนมี recognition กันชื่นชมขอบคุณอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะโค้ชชมแนะนำให้ทุกคนค่ะลองทำการ์ดขอบคุณหรือการ์ด appreciation ที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า kudo card เราสามารถเอาไปดีไซน์ได้แบบหลากหลายโค้ชชมก็เอาการ์ดพวกนี้ค่ะ มาเขียนนะคะคำแบบเก๋ๆข้างบน เป็นคำสมัยใหม่อะค่ะ อย่างนี้ก็แบบสุดปังมงลงจึ้งมาก ตัวมัมตัวแม่ยืนหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วตอนที่เราให้เขาเขียนขอบคุณค่ะ ก็ให้เขาอะได้เขียนลงในช่องนี้เอาไปยื่นแล้วก็แลกเปลี่ยนกัน ซึ่งตัวเนี้ยมันมีความแตกต่างนี้ เวลาที่เราทำใช้โพสต์อิทธรรมดาเนาะมันก็ดีแต่ว่าเวลามันเก็บอะก็เป็นซ้อนๆกันมีโอกาสขยำทิ้งได้ง่าย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นการ์ดแบบเนี้ยมันควรค่าต่อการเก็บค่ะ บางครั้งเนี่ยถ้าเราเก็บไว้แล้วกลับมาดูเนี่ยมันก็เป็นโมเมนต์ดีๆที่ทำให้มาเตือนใจเราว่าเออวันนั้นที่เราเรียนอันนี้นะ แล้วมีคนชมเราแบบนี้แบบนี้ด้วยอย่างเงี้ยแนะนำถ้าใครนะคะจะต้องทำคลาสแล้วก็มีการชื่นชมกันมีการขอบคุณกันก็ลองเอาแบบอย่างการ์ดไอ้พวกนี้เอาไปทำกันได้ค่ะ และใครมีการ์ดแบบไหนที่ลองเอาไปทำเอามาโชว์เอามาอวดกันได้นะคะ